สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเรวดีโภคาวัฒนา ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 2
Plug Coding หมายถึงการเรียนการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และมีทักษะการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาใช้แก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน หรือพัฒนานวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการเขียนโปรแกรมหรือชุดคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ เป็นโค้ด รหัส หรือสัญลักษณ์ สำหรับเนื้อหาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Plug Coding ครูผู้สอนใช้สาระการเรียนรู้วิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ แผนการเรียนรู้ที่ 5 เรื่อง สนุกคิดกับคิดไบต์ สำหรับการจัดกระบวนการเรียนรู้ Plug Coding ด้วยบอร์ดคิดไบต์นั้น เนื่องจากบอร์ดคิดไบต์เป็นบอร์ดที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อกระตุ้นศักยภาพการคิดเชิงระบบ และการคิดเชิงสร้างสรรค์ในผู้เรียน ผ่านการเรียนรู้แบบ Learn and Play บอร์ดถูกออกแบบให้มีการแสดงผลและเซ็นเซอร์แบบง่าย ซึ่งจะทำงานสอดคล้องกับชุดคำสั่งควบคุมการทำงาน ผู้เรียนสามารถออกแบบและสร้างชุดคำสั่ง โดยผ่านแอปพลิเคชัน สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียน ทำให้เกิดการเรียนรู้และคิดอย่างสร้างสรรค์
นี้นักเรียนอยากจะเขียนคำสั่งอะไรลงไปในตัว
เป็นระบบ สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ
บอร์ดก็สามารถเขียนได้
ในอนาคตต่อไป
เขียนคำสั่งว่าอะไรคะ เขียนคำสั่งว่าอะไรคะ นึกข้อความออกหรือยังคะ ข้อความเบื้องต้นก่อน เขียนข้อความว่าอะไรคะ เขียนชื่อตัวเองอ่ะดำเนินการเขียนได้เลย เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก่อน ทำไมมันค้าง ไหนคะ มันกำลัง compile อยู่ โอเค ไหนขอดูหน่อยใกล้ๆ YOD เขียนผิดนะคะ ที่จริงมัน <laughs> ไม่ใช่ตัว B กลุ่มนี้เขียนข้อความอะไรคะ อ่านหน้ามาตอบคุณครูหน่อย16 คูณ 8นี่คือหมายถึง16 คูณ 8คืออะไรคะ คืออะไรคะ16 คูณ 8มันคืออะไรอะใครตอบได้บ้าง มันคือ หน้าจอหรือเปล่า อ๋อ LED แบบเลื่อนนะคะเราต้องรู้ด้วยนะ16 คูณ 8มันคืออะไร ขนาดของบอร์ดคิดไบต์นะคะ เอส ชื่ออะไรคะ หมายถึงที่เราเขียนคำสั่งอะไรคะ โอเค อันนี้คือคำว่าอะไรคะ ไหนขอดูหน่อยค่ะ ห้วยยอดห้วย YODKLUENG very good
การเรียนรู้ Plug Coding นั้นไม่ใช่เพียงแค่การส่งเสริมให้ผู้เรียนโตขึ้นไปทำงานด้านคอมพิวเตอร์เท่านั้น
หันหน้าของบอร์ดมา ว่ามันแสดงค่าเท่าไหร่ค่ะ หันบอร์ดมาค่ะ นักเรียนเข้าใจหลักการไหม
แต่การเรียน Plug Coding คือการปลูกฝังตรรกะ
ตอนนี้คือเราเขีย นบอร์
กระบวนการคิด
ดของเราก็คือว่า
การวางลำดับขั้นตอน และแนวทางการแก้ปัญหาให้ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้
โอเค
สามารถสร้างผลงาน ชิ้นงาน นวัตกรรม เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง